ช่วงนี้ไปตามเรื่องของน้องจีฮุนหน่อยนะครับเด็กผู้หญิงชั้นป สอง อายุเจ็ดขวบนะครับน้องเสียชีวิตอยู่ในรถตู้รับส่งนักเรียนแล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยผลการผ่าชันสูตรออกมาแล้วนะฮะบอกว่าน้องมีภาวะฮีทสโตรกจริงก่อนที่จะเสียชีวิตถามว่าคุณหมอทราบได้ยังไงคุณหมอบอกว่าตับมันเปลี่ยนสีครับตับเราปกติแล้วสีแดงสีชมพูนะฮะแต่ว่าภาวะฮีทสโตรกทำให้ตับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองรวมไปถึงรอยช้ำทั่วร่างกายอีกเก้าจุดด้วย ไล่เรียงมาหมดเลยนะครับว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านนิติเวชวิทยานะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าพบพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิววงศ์ครับผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ติดตามเรื่องของผลการชันสูตรศพน้องจีฮุนเด็กนักเรียนชั้นป สอง วัยเจ็ดขวบนะครับ เสียชีวิตอยู่ในรถตู้รับส่งนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวกันค่อนข้างจะคึกโครมนี่นะฮะ จากการร่วมสังเกตการการชันสูตรศพของสถาบันนิติเวชวิทยาครับ ทางว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกว่าไม่พบความผิดปกติอะไรนะครับ การผ่าพิสูจน์เนี่ยคุณหมอเก็บตัวอย่างจากเลือดช่องคลอดทวารหนักเล็บชิ้นเนื้อ รวมไปถึงอาหารในกระเพาะอาหารด้วยนะครับตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดทั้งหมดเลยหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเบื้องต้นเนี่ยเอาภายนอกก่อน พบร่องรอยฟกช้ำตามแขนและใบหน้ารวมเก้าจุดด้วยกันนะฮะ ไม่มีเรื่องของกระดูกหักไม่มีเรื่องของร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศการข่มขืนไม่มีและก็ไม่มีร่องรอยการบีบคอด้วย ที่สำคัญครับเรื่องของตับ อันนี้สำคัญมากคุณหมอบอกว่าตับของน้องเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งปกติตับคนเราจะสีแดงหรือสีชมพูเนี่ยนะฮะคุณหมอบอกว่ามันเป็นภาวะฮีทสโตรกที่พบได้ว่าตับมันจะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องของรอยช้ำต่างๆ เขาบอกว่าปกติแล้วคนที่มีภาวะฮีทสโตรกเนี่ยก่อนที่จะหมดสติไปมันจะสับสน แล้วก็พยายามหาทางเอาตัวรอดน้องอาจจะฟาดนู่นฟาดนี่ พยายามเอาชีวิตรอดเนี่ยนะฮะแล้วคุณหมอใช้คำว่าร่องรอยฟกช้ำมันเข้ากันได้กับอุปกรณ์หลายอย่างบนรถครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดขึ้นเองจากการดิ้นเอาตัวรอดของเด็กเนี่ยนะครับฟังเสียงว่าที่ร้อยตรีธนกิจหน่อยครับ
ร่องรอยทั้งหลายเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็ดูว่าเช่น มีร่องรอยของการข่มขืนหรือไม่ก็พบว่า ไม่พบนะครับร่องรอยการข่มขืนเราก็ดูแล ทวารหนักก็ตามหรือรอยฟันหักถูกกระแทก หรือกระดูกหัก ก็ไม่พบเลย นะครับสภาพภายในที่มีการเปิดให้เห็นนะครับ เราก็พบว่าแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ย ยังคงปกติอยู่
เมื่อวานนี้คุณหมอก็ยืนยันนะครับนายแพทย์สราวุธสุจริตธรรมครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยคุณหมอก็ยืนยันนะครับว่าภาวะที่พบเป็นภาวะฮีทสโตรกจริงแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามันเกิดขึ้นในเด็กเนี่ยเด็กเขาจะมี ความทนต่อภาวะฮีทสโตรกเนี่ยน้อยกว่าผู้ใหญ่มาก เพราะว่าการควบคุมอุณหภูมิในสมองของเด็กเนี่ยยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสิบห้านาทีขึ้นไปพอได้พอไหว แต่เด็กเนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่านั้น คือแป๊บเดียว และภาวะฮีทสโตรกที่เกิดขึ้น คุณหมอบอกช่วงแรกจะมีภาวะสับสน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ บางรายอาจจะมีอาการชักร่วมด้วย แล้วก็จะหมดสติไปนะฮะ ภาวะเรื่องของระบบต่างๆ ภายในมันจะล้มเหลว และเขาบอกว่าภาวะฮีทสโตรกที่เกิดขึ้นน่ะมันจะสามารถตรวจพบเลือดออกตามจุดต่างๆของร่างกายได้ เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของรอยโป้งรอยเปื้อนอะไรบนเสื้อผ้านักเรียนเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเกิดจากน้องชัก หรือลงไปนอนที่บริเวณพื้นรถนะครับ
อืม
เพราะว่าร่องรอยฝุ่นโคลนอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันได้ คุณหมอใช้คำว่าเข้ากันได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างเมื่อรับรู้ผลชันสูตรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ยังคงมีจุดไหนที่คาใจอยู่หรือไม่นะคะ
ครับ
ไป
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด